ก็จุดที่หนึ่งเลยนะฮะเตรียมตัวกันได้นะครับ
เดี๋ยวต้องจ่ายหลินปิงก่อน
อีก7 วันก็จะไปแล้วตกลงหลินปิงจะกลับวันที่ 28 กันยายนนี้ วันนี้เป็นวันที่สื่อมวลชนมาทำข่าว
ก็ซ้ายมือนี้จะมีบริการขี่ม้าครับ สนใจอยากพาเด็กลูกหลานมาขี่ก็เชิญกันได้เลยนะครับตรงจุดนี้รอบๆแถวนี้ไม่แพงครับแค่เพียง20 บาท
ต้องผ่านช้างก่อน
ใช่ เดี๋ยวเขามีงาน
มีบริการป้อนอาหารช้างด้วยนะครับท่านไหนที่สนใจต้องการอยากจะทำบุญให้กับสัตว์ใหญ่ด้วยการป้อนอาหารนะครับก็สามารถป้อนได้ครับตะกร้าละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ป้อนอาหารช้างได้นะ
เอกออกมาแล้ว
อ่ะ ไว้เขา
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ป้อนได้นะครับตะกร้า20 บาทครับ
สนใจต้องการอยากป้อนไหมครับป้อนได้นะครับ
ครับ
หมูป้อ
ทีละอันนะครับผม เอาไหมครับมีใครจะป้อนมาอีกไหมครับ
โหลูก โอ้โห งา ต้องดามเลย อ่ะลูกอ่ะ
ดามงาไว้เลย
โอ้ยเร็วมากเลย
ทำไมงาหักเหรอฮะ
อ๋อเขากันมันกระแทก
กลัวกลัวเพราะว่า
อ๋อการกระแทก
กันมันสี
อ๋อ
เดี๋ยวงาเขาไม่สวย
อ๋อโอเคครับ
มาลูกว่า
เอ๊ะ
เออ